สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อกันเลยฮานอยมัดรวมนะคะเนาะ สวัสดีตอน สายๆเด้อค่ะเด้อสายแล้วนะคะเนาะสวัสดีตอนสายวันที่ 24 ธันวาคม 2567 นะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวม มา รอบเดียวเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ มารอบเดียวคู่เดียว ตัวเจาะเมื่อวานนี้มาเข่าตัวเจาะอยู่ท่านผู้ชม เด่น 9 กับ 0 วิ่ง 9 รูด 9 รูดมาตามนัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจับคู่ได้แค่คู่เดียวเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็คือ94ตัวกลับ ชุดวัดใจฮานอยรอบปกติ สายวิ่งสายรูดบ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะกาชาติ19ปกติ29 49ได้49คู่เดียวท่านผู้ชมนอกนั้นบ่มีคู่จับเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท่านใดถือยินดีนำ หนูน้อยว่าแล้วท่านผู้ชมว่านี่เก่ามันเด่น ไปหอดลาวอีหลีเนาะค่ะเนาะไปหอดลาวอีหลีแต่ว่า ตารางนี่ จับกันบ่ได้บ่มี2เลขออก29ท่านผู้ชมลาวพัฒนา ท่านใดถือลาวแน่ท่านผู้ชมว่านี่ลาวปังปังเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่หลายท่าน ถือกันเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมลาวพัฒนาถือกัน หลายหลายท่านผู้ชม มีแต่หนูน้อยบ่ถืกน้ำหมู่เพราะว่าบ่ได้ลงสนามเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดถือยินดีนำท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ลาวพัฒนา เข้าทุกสำนักเลย7สำนัก เข้าทุกสำนัก จับคู่เข้าพร้อมท่านผู้ชมพ่อจ่อยเข้า29 92พ่อสะแก้ว 92พ่อกม10 58พ่อไม่ออกนาม92 92เขาหลายทันเลยท่านผู้ชม หลักกะเลขเด่นหนูน้อยก็เข้าเด่นแม่นางเดินดี ก็เข้า ดับอาจารย์ต้อยก็ดับผ่าน ของอาจารย์ต้อยช่วงนี้เลขเด่นจับคู่เพิ่นบ่แม่น เบิ่งเลขดับแทนเด้อค่ะเด้อกับมีจุดเด่นอยู่ท่านผู้ชม กับมีจุดเด่นอยู่จุดเด่นหมองเฮาสิเบิ่งหมองเฮาน่าติดตามนะคะเนาะของอาจารย์ต้อยเด่น ดับแม่นมากมากเด้อท่านผู้ชม จักงวดติดแล้วฮะ8งวดติดนะคะเนาะดับอาจารย์ต้อยวางมา8งวดติดผ่านทั้ง8งวด ดับอยู่อีหลีท่านผู้ชม เอางวดหน้าตามต่อนะคะเนาะลาวพัฒนาก็หน้านี่หนูน้อยได้ว่าง เหล็กเด่นร่วมทั้ง3สูตรหนูน้อยไปแล้วเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเห็น อย่าลืมเข้าไปรับชมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ นำเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง หนูน้อยฝากคือเก่าเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มน้ำมูนะคะเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ไลน์ ID NOO1599 นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะเข้ากลุ่มนะคะเนาะ add ไลน์ ID เด้อค่ะเด้อ add ไลน์เข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ add ไลน์บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ เอาท่านผู้ชมมาตามตัวกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมมาคู่เดียวบ่แม่นอยากสิรุดละบ่ท่านผู้ชมหรือว่าจังใดคือมาคู่เดียว มาคู่เดียว ปังอยู่บ่ รูด9ปังอยู่เนาะค่ะเนาะ รูด9ถ้ารูดกะสิได้หลายคู่อยู่ สายวิ่งสายรูดแล้วกะเจาะแตกนำไหมท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เจาะแตก ได้แล้วคือหยุดนะคะเมื่อวานนี้มาคู่เดียวรอบเดียวเด้ท่านผู้ชม อย่าลืมว่า มา คู่เดียวก็มีเด้อค่ะเด้อมาคู่เดียวก็มี เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิง เด็กเด่นกันเลยเนาะค่ะเนาะเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดวันนี้นะคะได้เด่น0 0 1 9 5 6 8นะคะเลขเด่นจับวิน เด่น0กับ1ซ้ายวิ่งซ้ายรูด0นะคะเด้อ สำหรับท่านใดที่จะวิ่งจะรูดเน้นเจาะไปที่รูด0นะคะ จับคู่วิน มี01นะคะ01 09 05 06 08 19 15 16 18 95 96 98 56 58 และ 68 นะคะ ชุด3ตัว เมื่อวานนี้บ่มาเด้อค่ะเด้อ อย่าเป่าลงทุนท่านผู้ชมไปแล้วชุด3ตัว ไปแล้วบ่รู้ว่า เมื่อใดสิกลับมา เด่นประจำวันชนกับ ในสูตรตารางหนูน้อยวันนี้นะคะ เลขเด่นมาชนหลายอยู่เด้ท่านผู้ชม ชน0ชน9แล้วก็ชน5สายวิ่งรูด0นะคะเพราะว่า0เด่นเด้อท่านผู้ชม0เด่น เด่นคือเก่าเมื่อวานนี่แหละท่านผู้ชมเด่นมากๆเลย6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ06 08 15 18 95และ58นะคะ2คู่วัดใจนะคะ06กับ08นะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมนะคะฮานอยมัดรวม4รอบเด้อท่านผู้ชม4รอบ กาชาดพิเศษปกติและ VIP นะคะได้แล้วก็คือหยุดเด้อค่ะเด้อ กาชาดเมื่อวานนี่บ่มาแล้วท่านผู้ชมมื้อนี้สิมาอยู่ปะ เด่น0กับ1วิ่ง0รูด0นะคะ6คู่เด่นเน้นเจาะ06 08 15 18 95และ58นะคะ ง่วงนอนล่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้องหน่อยอัดตอนกลางคืน สิปล่อยมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะเด้อ อัดตอน4 ทุ่ม4 ทุ่มล่ะท่านผู้ชมน้องหน่อยพันนอนอยู่4 ทุ่มแล้วคันน้องหน่อยอัดยามมื้อเช้ามันจะลงคลิปสายไหมท่านผู้ชม คลิปนี้น้องหน่อยก็สิว่างหลังเหล็กลาวเด้อค่ะเด้อก่อนหน้านี้น้องหน่อย ว่างลาวพัฒนา รวมเหล็กเด่น3สูตร ถ้าอัดยามมื้อเช้าก็สิลงสายก็สิลงเป็นบ่าย ถ้าอัดยามกลางคืน น้องหน่อยก็ตัดคลิปไว้ยามกลางคืนยามมื้อเช้าก็ ปล่อยเลย เอาต่อมาชุด3ตัวเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ชุด3ตัว พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายดูนะคะ เอาสำหรับท้ายคลิปท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจกาแฟกับยาสีฟันเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยส่งของฮอดวันที่25เด้อค่ะเด้ออีกมือ2มือท่านผู้ชม ก็จะปิดร้านเลี้ยวนะคะ ท่านใดจะสั่งไว้ได้เลยเดี๋ยวหนูน้อยก็ จัดส่ง หลังปีใหม่นะคะ ตอนนี้ผู้ใดจะสั่งของเนาะคะเนาะก็คือสั่งได้เลย จัดส่งถึงวันที่ 25 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ โมโนกับเขาชะงม โมโนบำรุงสายตาเขาชะงมแก้ปวดเมื่อยนะคะยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ สกัดจากเห็ดลิ้นจือ และว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7ขวบขึ้นไปนะคะ ยาสีฟัน หลอดละ 190 บาท 2 หลอดส่งฟรี กาแฟกล่องละ 260 บาท 2 กล่องส่งฟรีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งฝ่าวสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อส่งถึงวันที่ 25 นะคะอ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกทุกท่าน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ